สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวที่พักวิวหลักล้านบนภูทับเบิกค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ ห้า ชั่วโมงนะคะ ระหว่างทางยิ่งสูงยิ่งโค้งยิ่งหมอกลงค่ะ กว่าจะถึงที่พักก็แอบมึนอยู่ค่ะ แต่ทุกคนคะ พอมาถึงที่พักนี่หายเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ บ้านพักของเราเป็นแบบห้องกระจกนะคะ โปร่งโล่งและกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ก็ดูวิวสิคะ เห็นหมอกได้จากที่นอนแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูวิวจากตรงระเบียงกันค่ะ เปิดประตูระเบียงออกมาก็จะพบกับความสดชื่นแบบนี้เลยนะคะ เจอกับวิวภูเขาและทิวหมอกแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ บ้านพักที่นี่ก็จะมีดาดฟ้าด้วยนะคะ แต่สำหรับเราแค่ได้นั่งชมวิวจากระเบียงก็ฟินมากๆแล้วค่ะ บรรยากาศดีมาก เห็นหมอกลอยละล่องแบบนี้นะคะ เรามาถึงตอนบ่ายค่ะ นี่คือบรรยากาศตอนบ่ายนะคะ เราเจอหมอกและบรรยากาศแบบนี้ทั้งวันเลยค่ะ บางช่วงก็จะเป็นหมอกฟุ้งลอยมาปะทะหน้า บางช่วงก็จะเห็นเป็นทะเลหมอกขาวโพลนเลยค่ะ ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่พักบนภูทับเบิกนะคะ ที่บรรยากาศดีวิวสวยมากๆค่ะ เราสามารถชมวิวและทะเลหมอกได้จากเตียงนอนเลยค่ะ ทริปนี้คุ้มค่ามากเลยค่ะ เพราะว่าได้ชมหมอกแบบไม่ต้องรุ้นนะคะ เที่ยวภูทับเบิกหน้าฝนฟินมาก